สวัสดีนะครับผมก็พบรายการ BK Maker TV กับผม BK Maker TV กับผมเบิ้มนะครับ ก็วันนี้มาเล่น Shadow Fight มาสู้กัน part ที่ 7 ก็มาเล่นกันนะครับ ไม่รู้ 7 หรือเท่า 8 นะครับ ก็มาเล่นกันก่อน ก็คราวนี้ก็ผมเผลอลบคลิปไปทั้งหมด 3 คลิปด้วยกันครับ เผลอลบนะครับ เพราะว่ามันเกิดปัญหาผิดข้อง ข้อผิดพลาดกับโทรศัพท์ผมนะครับ ก็ต้องลบคลิปออกไปนะครับผมก็เพื่อให้ได้อัดคลิปอันอื่นด้วย แล้ว ผมก็ได้ทำการไปสู้กับไอ้ลักกี้อะไรไม่รู้ลักกี้ที่ว่าไปสู้กันนะครับ ก็เป็นบอสของด่านแรกเลยนะครับ ก็มาเล่น ใหม่นะครับผม มาเล่นเป็น คราวนี้มาเล่นเป็นตัวแบบ ผมมาแบบเล่นแบบเวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะเวล8นะมั้งก็มาเล่นกัน เวล8นั่นแหละ ก็มาเล่นกันนะครับผม เอาเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราอัปเกรดเรียบร้อยนะครับผม ไปเลย ที่ผมเสียงหายหรือมีเสียงฟืดๆหรือเสียงพัดลมนี่ก็ขอไปด้วยครับฟืดๆนี่ผมไม่สบายนะครับผม มาสู้เลยดีกว่า เพื่อให้เสียงไม่ดังพอนะครับ เฮ้ยขออภัยครับเป็นหวัด ไม่สบายเหรอ นะครับก็ โอ๊ย เฮ้ย มา อุ๊ย อุ๊ยไอ้รู้สึกอันนี้มันจะโหดนะ อุ๊ย อุ๊ย จะตายแล้ว โอ้ยหัวทิ่มเลย น่าเสียดาย เอาใหม่นะครับมาสู้กันใหม่แต่ยังมีสิทธิ์นะ ก็โอกาสแพ้เยอะอยู่นะ หัวแตกหัวแตกติดสถานะ หัวแตก หัวทิ่มมันไง ไปกิน เอาไม่ถึงอีก โดนเต็มนะ เอาไปกิน ลูกเตะสลาตัน เอาไปกิน ไม้กระบองกางเขน นี่ นั่นแหละครับถึงจะสมกับ BK หน่อยครับ มาครับ มา 1-1 ครับ คราวนี้ต้องชนะให้ได้ครับ โอ้ย นี่ ไม่โดน ทิม ไปนอนกับพื้นเนาะ ไปกิน เอาไปกิน นี่ เอาไปกิน นี่ โอ้เลือดเหลือแค่นั้นเองอ่ะ นี่ไง แค่นี้ชนะชาโดไม่ได้หรอกครับ น้องครับ น้องบื้อครับ ออกไปครับ น้องบื้อ บื้อครับ ออกไปครับ มาผมมันมาแอบนอนนะครับ อ้าว อะไรเนี่ย ไปต่อ เราว่าเราไปเล่นหาเงินมั่งดีกว่านะ มึงก็มา หมาผมน่ารักนะฮะ อุ้ย เอาไปกินไหม เอาไปกินไหม อุ้ยล้ม หัวทิ่ม หัวทิ่ม ตาย มานะครับ มาต่อไปได้ชุดซามูไร นี่ไง นี่ จะหนีไปไหน เอาลูกเตะไป นี่ โอ้ย โอ้ เอาไปกิน รับ น้องผมมาแล้วครับผม สู้ต่อ ของนี้เรายอมแพ้ไม่ได้นะ โดน เกือบโดนแล้ว นี่ครับผม นี่ครับผม เอาไปกินอีกครั้งหนึ่งหลับเลย ไปต่อ ไปต่อ ไปลบไปไหน มีไอ้ผู้หญิงคนนี้ดีกว่า เอาไปกิน อะไรครับ โอ๊ย โอ้ย ไม่โดน สต็อปก่อนนะครับผม ขออนุญาต มาครับ นี่ เอาไปกิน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 ให้หมด นี่ไง อร่อยไหมครับ ไปด้วย มีแถม มีแถม โอ้ย ช่วยด้วย ไปอีกครั้งหนึ่ง ไปเลย ทำใครไม่รู้นะ ทำใคร ขอกินมั่งดิโต้ ขอกินหน่อยครับ มา เฮ้ย โดนจิ้ม โอ้ย หัวทิ่ม นี่ไงหัวทิ่ม ขอเลย เอาไปกินให้หมด อุ้ย อุ้ย หลบไปไหน
แล้ว อีกอย่างหายปุ๊บ ไปตาม
ยังไม่หายเลยปวดหัวอยู่
จาง
แต่ว่า ขออนุญาตนะครับ ยังไม่หายเลย ยังไม่หายปวดหัว
ก็มันไม่มีจานแล้วอ่ะ
ขอกินหน่อย เดี๋ยวไปล้างด้วยกัน
น่ะ ล้างด้วยกัน
ไป
ต้องถามหน่อยเอาพูดกัน
กลับมาแล้วนะครับผมก็เมื่อกี้ไปคุยกับน้องมา ไปนอน ไปนอน อ้าว มีแผลอ้อ แพ้เลย
เรื่องมาเช้าอย่างเงี้ย เรื่องแบบเช้ามันก็ไม่เช้า
เงียบหน่อยครับ เงียบหน่อยครับ ผมจะ ลบก่อน เอาหลุด ขอสต็อปไว้นะครับผม ไม่ได้หลุดนี่หว่า กดโดนรูปบ้าน มาสู้ต่อเลย ของนี้มันต้องสู้ต่อ มา โอ้ย หัวแบบนี้อีกแล้วผมเบื่อนะเนี่ย ลัคกี้เหรอ ไอโชคดีเหรอ โชคดีมันต้องเจอกับ ซึ่งนี่ไง โชคดีมันต้องเจอกับผมหน่อยครับ โชคดีมันต้องเจอกับผม ไปนอนไป ไปนอน เอาหลุดอีกแล้ว หลุดบ่อยยัง มือผมโดนลูกบ้านเหรอ มือผมก็ไม่ได้โดนนี่นะ อุ้ย ต่อยแค่ขีมเนี่ย พลังทรงพลังหาย ไปนอน ไปนอน ไปต่อนะ ไปต่อ มาสู้กันนะ งั้นเป้าหมายผมเอาไว้ ตั้งเป้าหมายอะ ตั้งเป้าหมายในชีวิตนะครับผม ตั้งเป้าหมายในชีวิต โอ้ย โดนตีเท้า เอาไปกิน หลุดอีกแก อะไรเนี่ย พาร์ทนี้เห็นการหลุดดีไหมเนี่ย ไม่โดน ไปนอนไป ไปนอน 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 ถ้าไม่นอนนะครับ ผมจะส่งเคราะห์คุณครับ หลับไหม ได้ เวลอัพเปล่า เวลอัพเปล่า อัพเปล่าเนี่ย อัพเปล่าเนี่ย อัพ โอ้โห นี่ภูมิใจเลยครับเนี่ย ซื้ออะไรได้บ้างนี่ เอาอะไรดีครับ หัวแตกกับงูฉกครับ อันนี้ครอปล่า เพิ่มระดับ 47.5% อันนี้ 17.5% อันนี้โชนะ that dying free first tree second of a rose you free sting เอาอันนี้ดีกว่า ไม่อ่านแม่งแล้วค่ะ ไปซื้ออาวุธหน่อยอะถ้าได้ดาบ แบบที่ผมภูมิใจนะก็โคตรจะดีเลย ไม่เอาอะอยากได้ อาวุธกว่าโอ้ยอาวุธ 6,000 อะ อันนี้ผมจำได้นะมันฟันเยอะอยู่ผมว่าอันนี้ดีกว่าแล้วอันนี้ผมชอบ อันนี้ไม่ค่อยชอบอะ อันนี้เคียวนะครับอยากได้ มันฟันไกลนะครับผม งั้นวันนี้เป้าหมายเราตั้งไว้ที่ถ้าเราได้กระบองนะ ไม่เอาดีกว่า งั้นก็ part นี้ไว้สำหรับแค่นี้นะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับที่รับชม